ก็คือยังไงล่ะเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมา สอนซื้อรถกันนะ บางทีก็ซื้อไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยว ก็วิธีเบิกรถก็กดต่อยนะ โอเค อย่างนี้ก็ได้รถมาแล้ว อันนี้ผมซื้อแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าซื้อยังไง มีคนอยู่ข้างบนด้วย รถฟีโน่นี่ก็ดังจริงๆ ผมไม่เข้าใจ เปิดเสียงเกมให้เพื่อนๆได้ยินนะ ไม่ใช่ว่าฟังเสียงเกมไปแป๊บนึงแป๊บ เสียงนะไป ดูกันไป ประมาณนี้ ก็วิธีซื้อรถเนี่ยคือ เลื่อนไม่ได้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ นี่ก็มาถึงแล้วนะ นี่ ก็นี่ผมซื้อรถมาแล้วนะ เดี๋ยว กด Y นะ แล้วก็กดรถคันไหนก็ได้นะ เรากดซื้อตรงคำว่าเลือกตรงนี้ แล้วก็กดซื้อนะ แต่ว่าพอซื้อแล้ว รถมันก็จะมา พอซื้อแล้วรถมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ขึ้นเสร็จใช่ไหม ไม่ขึ้นไม่ได้วะ อ้าว สวยเนี่ยขึ้นไม่ได้เนี่ยเอ้า อะไร อ๋อ คือรถ ตอนนี้ล็อกอยู่นะ คือแบบ โอ้โห ก็คือยังไงล่ะ วิธีแก้ก็คือ ไปเรียก วิธีแก้คือไปเรียกรถที่ กาลาด
ตรงนี้ก็มีกาลาด
ไปเรียกรถที่กาลาดแล้วก็ มันจะขึ้นได้ทันทีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมพูดเสียงดัง ไปเรียกรถที่กาลาดแล้วก็กด N ใช่ไหม ให้มันขึ้นรถได้แล้วกดล็อกตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวเมื่อกี้ ตอนแรกมันจะเป็นสีแดงไงนี่ แล้วก็กด N กดล็อกให้มันขึ้นสีเขียวอย่างนี้ นะเห็นไหม พอมันขึ้นสีเขียวแล้ว พอเราลงรถ เราขึ้นรถได้ ง่าย ไม่ยากใช่ไหมล่ะ กูรู้ตอนนี้อัดมาหลายนาทีนะ ความจำเต็มหมดแล้ว โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้